สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินปลาหมึกสายนี่ ตอนแรกว่าจะเอาไปย่างไม่ย่างแล้วเปลี่ยนใจเอามานึ่งแทนนะ นี่ นี่นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองมากินกันเลยนะ ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ขออนุญาตตัดนิดนึง ปลาหมึกสายปกติมันจะเหนียวนะ อืม ห้ามนึ่งนานนะ อันนี้พี่ปอนึ่งนานไปนิดนึง ไม่นิดอะนานมาก กลัวไม่สุก กลัวมันไม่สุก อันติดอะไรเนี่ย เป็นหนวดเลยอะ โอ้โห ติดคอไหมเนี่ย ก้อนดุกๆนี่ น้ำจิ้ม พี่ปอทำเอง ไม่รู้อร่อยเปล่า น่าจะอร่อยอยู่นะ ทำยังไม่ละเอียดเลย ไม่เหนียว กรอบอร่อย คล้ายๆปลาหมึกยักษ์เลยเนาะ มันพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า คล้ายปลาหมึกยักษ์เลยอะ โอเค เราไม่ใช้ช้อนละ เราใช้มือแล้วกัน เพื่อความฟิน ในหัวใจ อืม อืม ใครใส่ปลาหมึก บอกมา ชอบกินผักชี มันก็เด็ดยากมากเลยผักชี ต้องล้างดีๆนะปลาหมึกสายมันมีเมือกเยอะ ต้องล้างแบบดีๆเลย เมือกมันเหนียว เข้าใจไหมมันเหนียว กินกับต้นหอมไหม อืม กินเข้าไป ถ้ากินพวกของแซ่บมันต้องกินแซ่บๆแบบนี้ อืมเหนียวมาก กินหนวดดีกว่าตรงหัวมันเหนียวมาก วางตรงนี้เลยละกันโซยผักชีกันดีกว่า อืม เด็ดเข้าไป จริงบางคนชอบกินผักนะ ทำไมคนกินเขากินเร็ว ทำเวลา ทำเวลาหน่อยตัวนึงกินชั่วโมงหนึ่งมันก็ไม่ใช่ป่ะต้องรีบกินไม่เสร็จเร็ว เฮ้ย อืม ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น พี่ปอซื้อมาโลละร้อยยี่สิบแพงนะ ไม่แพงนะ โลละยี่สิบ อืม ไม่ค่ะ อืม งอกขึ้น รากไม่ขึ้น นี่เขาเรียกว่า ถั่วพูม่วงใครเคยกินมั่ง สีมันจะออกม่วงๆนะ มันจะดำๆม่วงๆไม่ใช่ถั่วพูธรรมดา มันคือถั่วพูพิเศษ เริ่มเละเทะแล้วพี่ปอ ถ้ากินหมดนี่ก็คือโลนึงนะ อือหือ บ้าบอไปแล้ว บ้าบอไปแล้ว พี่นี่จะบอกว่าอาหารทะเลนะ บางเจ้านะ สด สด สดแล้วก็ถูกด้วย เพราะฉะนั้นเราจะได้กินปลาหมึกกับกุ้งถูกๆ อืมก็มา กินเยอะ แก่แล้ว อ้วน ไขมันอุดตัน แค่นี้ก็ครึ่งโลแล้วเนี่ย กินยากอีก กินยากอีก เดี๋ยวครั้งหน้าจะซื้อแบบตัวใหญ่ๆที่สุดมานะ รอบหน้าเดี๋ยวจะซื้อตัวแบบเป้งๆนะ ตัวละโลนะ เมื่อเช้าเจอด้วย ตัวใหญ่มาก ไม่ซื้อ กลัวติดคอตาย กินมันทั้งตัวเนี่ย ต้องตัดแล้ว อืม กินได้นะ แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กด ซับสไครบ์ ด้วยก็ดีมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยผักชี บ๊ายบาย ไปละ